โอ้โหไซโลฮะปลานิลขึ้นกระเสียว
มานี่
โอ้โห
นางฟ้า
โอ้ถือดิถือถือถือ
เดียวแตก
นางฟ้ามาแล้ว
โอ้โห
เอ๋
แตกแล้วฮะตอนนี้
เอ๋ขอขอจับหน่อยขอจับหน่อย
นางฟ้ามาแล้ว
โอ้โหมาแล้วครับ
ขอจับหน่อยขอจับหน่อย
แต่อันนี้จับไม่ได้ลูกมันยักมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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  เอาลบมาหน่อย เอา
อันนี้มันยักมือแอลเล่นไปใหญ่ไม่ได้ลูกมันยักมือ
โอ้โห
ว่ามันติดอะไรวะ
ติด
เลยอะ
เอาโอ๊ตจับปลาขึ้นมาเลยก็อย่างนี้แหละโอ้โหเป็นไงฮะ
โอ้โอ๊ต
โอ้โห ถือคู่กันนิดหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวไปลำดับภาพให้ดูนะฮะ ฮะขึ้นกระเสียวครับ
ยอด
ไซโลอันนี้เอาเอามาใกล้ๆเดี๋ยวนะ
น่าจะโลครึ่งพี่
เหยื่อของเชฟปลาฟิชชิ่งฮะ
โลครึ่ง
โลกว่าให้ตัวนี้ คือใหญ่มากฮะ
หันไปตกปลาเสือ
โอ้โหดูเทียบเทียบกับเนี่ยเทียบกับถุงเหยื่อนี่ฮะโอ้โห โหใหญ่มากครับเป็นโลอะไซส์นี้เอาจับให้ดี
โอ้ย
โอเคเหยื่อของเชฟปลาฟิชชิ่งฮะ
เอาเยอะเลย
โอ้โหนี่ฮะ
เดี๋ยวมันดีดใส่หน้าแอลนะ
เหยื่อของเชฟปลาฟิชชิ่งครับปลานิลขึ้นกระเสียวครับไซโลกว่าอันนี้ สุดๆฮะ โอ้โห เออ
พูด
ทิ้งแล้วกินมันมาเดี๋ยวทิ้งค่ะให้มันดึงออกไปครับ
ต้องติดแป๊บนึง
อุ้ย
พระเอก
โอ้
ยอดครับ
เป็นเรือเที่ยวครับ ผมถ่ายดีนะลูกนะ
โอ้ยทายอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันมาทางไหนอะ
ได้ได้ได้โอ้มานี่มานี่เออ เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบมาก นั่นแหละเปิดเบรกไว้เปิดเบรกไว้ ไม่ต้องไม่ต้องสู้มากมันขาดชิงแม่งเล็ก มันมานี่แหละพี่นี่แหละดึงเข้ามาดึงเข้ามา
เดี๋ยวเบ็ดเบ็ดดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรล็อกดึงไป
มันคล้องเบ็ดอยู่ดิ
ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาหมดเลยเอาหมดเลยเอาหมดเลยเออ
อันนี้อันนี้อ่าล้อล่างโอเค เดี๋ยวพี่ฝั่งนี้เลย
ไปดูดูป่าลูกดูป่าดิขึ้นเลยเห็นป่ะ
อ่ะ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 
ไอ้ตรงไม่ตรง
โตนี่ว่า
จุ่ม
โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้ถ่ายถ่ายดูดีดิถ่ายดีดิถ่ายตรงลูกโอ้โหเครื่องกระเสียว
ขายเบ็ด ขายเบ็ดออกขายเบ็ดออก
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
หลบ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 
โหอะไรวะเนี่ย
ชะโด
ฮะ
เอาไปลึกๆเอาไปครับลึก
เข้าลึกโอ้โห
โอ้ พี่ไปเบ็ดไปใส่
โอ้ย โอ้โหไม่ถูกเลย
ขอโทษนะ
โอ้ไม่ถูกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเบ็ดเข้าไปลึกๆ
เอาไปลึกไปลึก
โอ้โหสุดยอด
โอ้ โอ้
พระเอกมันโค้งไอ้นั่นนะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดโอ้
อุ้ยชิ
โอเคโอเคโอเค
นี่อีกตัวแล้วไหม โดนตัวแล้ว มา โอ้ยตัวนี้ยังนอนอยู่นี่ลากมาเลยเนี่ย
ไปให้เอ๊ะก่อน
โอ้ย
เฮ้ยกู เฮ้ยพระเอกมันไปแล้วมันไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวช้อน เออช้อนไว้เออช้อนไว้
ชัดเลยอะ
ฮะ
เอ๊ะ
ปานิน
ปลานินมาอีกตัวฮะนางฟ้าครับ
พี่ไปวิ่งหน่อย
เอาตัววิ่งตัววิ่ง
ไปวิ่งเล็กไปวิ่งเล็ก
วิ่งเล็กนะวะ ฮะอาทิตย์ที่แล้วไม่ไม่มีเวลา มาแฟนให้ตับกลับไปทำเยื่อครับ โอ้โห
เดี๋ยวนี้สะใจ
พระเอก
สะใจเลยฮะ
โอ้ชะโด
โอ้โห
โอ้ยใช่เล็ก
แม่
ได้
ด้วย
วันมาเก็บหนังสมุนอะไรแบบฟิว
จับจับลูกจับไว้
ไอ้เหี้ย
โอ้
อ่าใช่
อ่ามางี้
เอากล้องไปไว้ทางนู้น เออนั่นแหละ นั่นแหละชัดชัดนั่นแหละชัดแน่
โอ้โห
ตัวอะไรวะ
เอาอยู่เดินมาลูกวันนี้ ใหญ่ครับใหญ่ โอ้ยเย้ โอ้โห
ทำไมสวยจังเลยอ่ะไอตัวมาแล้ว
โหไซ ไซสวยเลยตัวนี้ไซเกือบโลแล้ว
ไอตัวนี้สวยมากเลยคือแบบสวย
นี่ครับโอ้โห นางฟ้าครับเขื่อนกระเสียวฮะ โอ้ เหยื่อของเชฟปลาฟิชชิ่งครับ โอ้ นะครับ เหยื่อของเชฟปลาฟิชชิ่งฮะ โอ้ไซส์สวยครับเท่าถุงเหยื่อเลยฮะเขื่อนกระเสียวครับแพลุงใหญ่ โอ้สุดยอดครับ รับชมต่อครับ
นี่ไปดูตรงนี้
โอ้ตัวใหญ่อด เฮ้ยปลาทับทิม
โอ้โห
ปลาทับทิม
มาแล้ว
มันยังไม่มาแอล อะ
ฮะดีด้วย ทับทิมฮะ
ตัวสวย
โอ้โห
โอ้ตรง
เดี๋ยวดิอ่าจับจับได้จับได้ ปลาทับทิมครับ โอ้โห อยู่ไหม
เฮ้ยโค้งอีกแล้วเว้ย โอ๊ตโค้งอีกแล้วเว้ย
ไอ้ยอด
อ่ะแอล
ใช่แล้วมั้งทีนี้
โค้งอีกแล้วออนดูดิ โอ้โหไล่ไล่ไล่น้ำเลยนะนั่นนะ
เอากล้องไปเอากล้องไปใกล้
เลยอ่ะ
โอ้โห
ตัวใหญ่เท่าตัวนั้นเลย
โอ้ ใหญ่เวอร์
โอ้โห เขื่อนกระเสียว
มนุษย์
ปลานิลนะ เหยื่อของเชฟปลาฟิชชิ่งครับ อีกหนึ่งตัวนะฮะเขื่อนกระเสียว ฮะ
ได้นี่
เอา นินนิน อียา ยกได้แต่วันนี้ไง
เขาเขาเปิดก่อน
เปิดเปิด
เรียนน้องเล็ก
อาร์ แอล อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยนิน <laughs> เรียน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเท่าเมื่อกี้เลยอ่ะ
อ๋อปลามันอยู่ในนี้หยิบไม่ได้เลยอ่ะมันกำลังว่ายน้ำอยู่ได้ไหมอ่ะ อุ้ยอะไร
ใหญ่
อุ้ยแม่ปลามันวิ่งได้หนีอ่ะหาอะไรตักได้ไหมอ่ะแม่หาอะไรตักหน่อย
โอ้ยจะไปแล้วพ่อ
ฮะ เป็นไง มีปะ ใหญ่ปะ
ได้ตัว ไอนิน เฮ้ยตะเพียน เฮ้ยน้องเล็กแอล
อุ้ยอุ้ยเอาเอาอันนี้ไม่ได้อ่ะมันติดอยู่ในเนี้ยหาอะไรตักให้หน่อยได้ไหม
ขึ้นมาฮะเราได้ประมาณนี้นะฮะวันนี้
ว้า ว้า
เห็นไหม นี่ฮะ
เห็นไหม
เห็นเห็นนี่ฮะโอ้โห
เห็นมาก
แล้วก็นี่ฮะ แล้วก็ ไอ้ภู่ฮะ นอนในทางนี้ตรงนะฮะวันนี้ เหยื่อของเชฟปราบวิชิงครับ ไอ้นี่ผิดคิวมาไงไม่รู้ฮะน่าจะกินลูกปลานะฮะ
แอลอย่าลงมานี่ก่อน
นี่ฮะโอ้โหนางฟ้าปลาทับทิมฮะ นางฟ้านี่ไซส์แบบโอ้โหเอฟเอฟเลยฮะ โอ้โหแบบใหญ่กันเลยฮะ
เก็บหลุด
เดี๋ยว